มาชมกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ <laughs> ต้องรอให้เหนื่อยก่อนนะครับ ถึงจะถ่ายได้แบบดีๆนะครับ เพราะว่า ควานดุกต้องวิ่งเรื่อยๆนะครับ วิ่งตลอดนะครับ <laughs> กินไม้นะครับ กินไม้เขาก็จะมาเล่นด้วยมาหาตามภาษานะครับ ตามธรรมชาติของช้างนะครับ ของช้างเด็กนะครับ อ่า มีร้องด้วยนะครับ อ่า กินหญ้าด้วยนะครับ ฝึกกินหญ้ากับแม่นะครับ <laughs> โอ้ฝั่งนู้นเป็นอะไรเนาะฝั่งนู้น <laughs> ป้านะครับ เป็นบ้านป้านะครับ ฝั่งนู้น อ่า ฝั่งนี้มาดูทรายทองกันต่อนะครับ อ่า ให้หายคิดถึงนะครับผม มาดู อ่า ฝึกกินหญ้าแล้วนะครับ ก็ เขา น่าจะกินเก่งนะครับ กินเก่ง นมแม่ก็ สมบูรณ์นะครับ นมแม่สมบูรณ์ เพราะว่าสังเกตนะครับ เพราะว่าเขาร่างกายสมบูรณ์มากนะครับ ดูเนื้อหนังนี่ แน่นเลยนะครับ หนาเลยนะครับ ว่านมแม่นะครับ ก็สังเกตจากหุ่นแม่นะครับ หุ่นแม่สมบูรณ์มากนะครับ อ่า ก็ไม่แปลกนะครับ ลูกนะครับ จะสมบูรณ์มากเลยนะครับ น้องทรายทอง <laughs> น่าจะเริ่มเหนื่อยนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ก็เล่นได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีของเล่นให้เล่นนะครับ ทรายทองของเรา มาอ้อนพ่อแล้ว ให้พ่อบังแดดให้นะครับ <laughs> เรียกว่า ตอนนี้นิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้
ฮ้อนไหม ร้อนไหมจ๊ะ ฮ้อนบ่เนี่ย
<laughs> จะหลับแล้วเหนื่อยแล้วนะครับ พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวหายเหนื่อยไปต่อแน่นอนครับ จะหลับแล้ว โอ้โอ้ โอ้ชอบมากเลยครับเสียง อ๋อ
แลนแลนมาแลนมาแลนมา
เฮ้ย พอได้ยินเสียงพี่ๆเขานะครับ ก็จะตื่นตกใจนิดนึงนะครับ ครับเข้ามายังอาณาเขตพื้นที่บริเวณตัวเองแล้วนะครับ น้องทรายทอง เมื่อกี้หลังจากที่หลุดออกไปไกลนะครับ <laughs> ตามสไตล์ตามภาษานะครับผม ก็จะพาแม่ไปบ้างนะครับ แม่พาไปบ้างนะครับ อ่า แต่ก็เก่งมากเลยนะครับ หิวนมแล้ว <laughs> พ่อบอกว่าหิวนมแล้วนะครับทรายทอง <laughs> จะหลับแล้ว อ่อนแล้วนะครับ อ่อนนะครับ <laughs> สายมุดนะครับ สายมุด <laughs> โอ้ น่ารักมากเลยนะครับ <laughs> มุมแบบนี้น่ารักมากนะครับ อ่าตอนนี้นะครับฟัง ขี้อ้อนนะครับอ้อนพ่อนะครับ ทรายทองโอ้จะหลับด้วย <laughs> สงสัยคิดถึงบ้านแล้วนะครับน่าจะคุยกับพ่อว่าให้พ่อพากลับบ้านแล้ว <laughs> แม่บอกว่าไอ้อ้อนอ้อนพ่อพาไปบ้านแล้วนะครับ <laughs> จะบังคับพ่อกลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> โอ้ทรายทองนะครับ อืม สุดยอดมากเลยนะครับตอนดื้อก็ น่ารักนะครับตอนหายดื้อก็น่ารักนะครับ <laughs> อ่อนพอแล้วหายดื้อหายวิ่งแล้วนะครับเริ่มจะเหนื่อยพักผ่อนก่อน นะครับ สำหรับน้องทรายทองนะครับอ่าแม่ก็ กินนะครับเป็นต้นไผ่นะครับกินต้นไผ่อร่อยนะครับ บำรุงร่างกายนะครับบำรุงน้ำนมนะครับ อันนี้ก็น้องทรายทองนะครับ จะได้กินนมที่ <laughs> ที่มีประโยชน์นะครับเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ อ่อนพอแล้วนะครับไม่วิ่งดิ้นแล้ว ปกติ ไม่ดิ้นแล้วครับไม่ดิ้นแล้วแสดงว่ายังเหนื่อยอยู่นะครับถ้าไม่เหนื่อยไล่แล้วนะครับ <laughs> มาหาแล้วนะครับกินแปลกหน้าแปลกนะครับ ตามพ่อหรือเปล่า <laughs> โอ้ตามพ่อครับตามพ่อ ควานดุกก็ต้องเตรียมตัวรอนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นวัยที่เขากำลังอยากรู้อยากเห็นนะครับอยากมาเล่นนะครับเห็นคนแปลกหน้าก็ธรรมดานะครับของธรรมชาติของเด็กนะครับผม อ่าทรายทอง กินโอ้กินไผ่แล้วนะครับกินไผ่แล้ว หัดกินอาหารจากธรรมชาติแล้วนะครับ ครับก็เอาความน่ารักน่ารักอีกหนึ่งมุมมาฝากนะครับผมก่อนจะจากกันไปคนดุกฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมในช่องพลายฉางทอง Elephant Family นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ พอหาเหานะครับหาเหาให้นะครับมีเหาด้วย ขอบคุณนะครับผม